ภัยสิทธิพงศ์ครับ บ้าน
แท็ก B หมายเลข904ครับ
เด็กบี ทศวรรษกลิ่นหอมครับอูช่างตั้ม Remap Saraburi ครับแอนบูเลน
นี่แหละครับมาดูครับสายใหม่ต้องรอดคนนี้สร้างประวัติศาสตร์ไว้เมื่อสนามสุดท้ายที่บุรีรัมย์ครับ
อ้าว มาดูครับ
ยัดเกียร์5อีกมือหนึ่งจับพวงมาลัยอีกมือหนึ่งจับเกียร์ไซเลนติดเฉยครับ
ใครเปิดวะ
นั่นนะสิ
ระหว่างสายไหมครับ ช่วยเคลียร์เขาเรียกว่าอะไรนะสายไหมช่วยเคลียร์บรรเทาทุกข์กับหน่วยกู้ภัย
ว่ะ
เราไม่อนุญาตให้สอนสองในการขับนะขับคนเดียวนะ
นั่นน่ะดิเขาอาจจะถ่วงน้ำหนักไว้ก็ได้
อะไรนะ
อาจจะถ่วงน้ำหนักไว้ก็ได้
แอนบูเลนเทพขับไหมเหรอ
ถูกต้องครับ
มีใครติดรถมาไหม หรือมันยังตกค้างอยู่ส่งไม่หมดในรถอ่ะ
คู่นี้นะผมบอกเลยนะ
ว่า
น่าดูที่สุด
ทำไมครับ
เพราะเวลาโคตรเบียดอะ
คือสูสีกัน
ใช่ 12.4 12.5
อ่ะก็แสดงว่าคู่นี้อยู่อันดับที่4และที่5 ถูกต้องไหม
ถูกต้องจ้ะถูกต้องจ้ะ
เพราะเป็นเวลาที่สูสีที่สุด
ถูกต้องจ้ะ
ถ้าเป็นเวลา 12.4 กับ 12.5 เนี่ยบอกเลยถ้าอยู่ในเส้นเนี่ยถึงขนาดมองหน้ากันเลยนะ
ยังไงครับ เส้นยาแดงผ่าแปด
หันหน้ามองกันได้เลยนะ
นะ
ถ้าสมมติว่าไป300 เมตรไปหัวคู่นี้มีหมอบปะ
หมอบต้องหมอบ ก่อนเข้าเส้นถ้าเกิดตีคู่กันไปก่อนเข้าเส้นต้องมีกระตุกเข้าเส้นกันบ้าง
หมอบด้วยอ่ะ <laughs> อ่ะมาดูครับระหว่างสายไหมเจอกับแอนบูเรนครับ
แอมบูเลนซ์สร้าง
ปุ๊บางนาเจอกับตั้ม Remap ครับ
เขาได้สร้างปรากฏเขาได้
เดี๋ยวมาดูครับงานนี้ครับใครจะมีชัยได้ผ่านเข้ารอบครับ
รถพระป่าจะอยู่เหมือนเดิมหรือไม่ครับ
เดี๋ยวมาดูกันครับ
โอ้ยสายไหมออกหลุดลำไปเลยครับโอ้ยสายไหมว่าวทิพายแล้ว
เอา แล้ว
ยังไง
งานเข้าแล้ว
บอกแล้วว่าต้องบอกครับ
ใส่ไป
แอนบูเลนเอาใครว่าว
เอาสายไหมว่าวอีกแล้วใครว่าวครับ
อย่ายกไอ้ทิศอย่ายกใส่ไป
ใครว่าว
เรียบร้อยครับสายไหมยกไปแล้วครับ
โอ้ ย
รอบนี้สายไหมไม่รอดครับ
โอ้โหครับงานเข้าครับ
สายไหมไม่รอดครับ
สายไหมต้องช่วยตัวเองแล้วครับรอบนี้
งามไส้ครับหมายเลข904ครับผ่านเข้ารอบไปครับ
เป็นช่างตั้ม Remap Saraburi
โอ้โหครับออกตัวเดี๋ยวดูนะ
ใช่
สายไหมดีกว่านะ
ออกตัวหลุดเลยนะ หลุดลำไปเลยอะดูดิออกตัวหลุดเลยอะดูดิ
แต่เอ้า
หลุด
แต่ดูเดี๋ยวมันเหมือนยัดเกียร์ไม่เข้าอ่ะฟันหายปุ๊บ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 แล้วก็มาพอมาเสร็จปุ๊บยัดหายอีก
เนี่ย ออกตัวหลุดเป็นลำเลยนะ
เรียบร้อยครับช่างตั้มสระบุรีผ่านเข้ารอบไปครับ รุ่นต่อไปครับรีโวเทอร์โบ F55 ครับนำรถขึ้น ตาช่างหรือที่ปั๊บเฟิร์มเวลานี้ครับ